สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ มา พี่อ้อยเตรียมผักไว้แล้วเนาะ ก็จะมีผักลวกนะคะ ตรงนี้เป็นดอกสลิดนะคะ หรือดอกขจรเนาะ แล้วก็กระหล่ำลวกนะคะ แล้วก็ถั่วพูนะคะ เมื่อวานนี้ไปเจอถั่วพูที่ตลาดแบบ สุดยอดเลยนะคะ แบบผักร้านนี้เขาเหมือนกับเขามาเก็บมาใหม่ๆนะคะ เขาไม่ได้ใส่ยาใส่อะไรเลยเนาะ คือของเขาโอเคมากๆ ช่วยเคี่ยวกะทิข้นไปนิด <laughs> เคี่ยวกะทิข้นไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว เขาก็พากัน ลงไปข้างล่างเองเนาะ แต่ข้นนะดีแล้วเพราะว่าเวลาเราใส่ลงไปนะคะ เขาจะได้ไม่ ย้อยหายหมด ใช้กระทะลูกเล็กนะคะ เคี่ยว จานก็จะคอยหมุน ตรงนี้จะหอมนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ ถ้าเป็นผักลวกเนาะ แล้วก็ ไม่ว่าจะราดกะทิหรือว่าผัดกะทินะคะ ก็จะ อร่อยนะคะ ส่วนพริกกะปิพี่อ้อยเสร็จแล้วนะคะตักใส่ถ้วยกัน เป็นน้ำพริกทำเป็นมังสวิรัตินะคะ เพราะว่า ใส่กระเทียมเนาะ แต่ถ้าทานเป็นเจนะคะ ก็ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ พี่อ้อยทำเป็นมังนะคะ ก็เลยใส่กระเทียม ที่เห็นข้นๆนี้เป็นเนื้อไก่เจนะคะ ใส่เป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่เนื้อปลานะคะ ที่เป็นของเจนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ บางคนจะคิดว่าเฮ้ยน้ำพริกกะปิถ้าทำเป็นเจปุ๊บเนี่ยมันจะต้องใส เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเราทำของคาวใช่ไหมคะเพราะของคาวเนี่ยมันจะต้องใส่ เป็นกุ้งแห้งเป็นอะไรอย่างนั้นนะถ้าเป็นของเจจะทำยังไง ใช้เป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อปลาเค็มเจได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย ช่วยแบ่งเอาไว้หน่อย แต่งหน้า เพื่อความสวยงาม ก็เวลาไปซื้อผักนะคะ เราจะใช้พวกของแต่งหน้าเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ก็คือผักหลายๆอย่างเนี่ยเราหยิบรวมได้เลยนะคะ ตลาดเขาจะบอกเลยว่าพี่รวมกันได้นะคะ เราก็รวมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิ มังสวิรัตินะคะ กล้องตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะพี่อ้อยขอตั้งคืออากาศร้อน อากาศร้อนมากๆนะคะพี่อ้อยจะมีเสียงพัดลมเข้าหน่อยเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวไข่เจียวใบชะพูนะคะที่พี่อ้อยทำเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ชะอมแพงมากนะคะก็เลยไม่ได้ใช้ชะอมเนาะ ก็เป็นใบชะพูก็หอมอร่อยดีนะคะ ประมาณนี้เลย มาทานด้วยกันค่ะน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยนะคะพี่อ้อยจะทำ สี่รสนะคะก็จะคือ มีเผ็ดนะคะมีเผ็ดมีเค็มมีหวานมีเปรี้ยวนะคะเพราะว่าพี่อ้อยชอบ รสจัดนะคะจะทานสี่รสแบบนี้นะคะแต่คนไหนบ้านไหนถ้าทำไม่ทานรสจัดนะคะก็สามารถทำได้ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ พี่อ้อยจะไม่มีสัดส่วนในการทำอาหารนะคะเพียงแต่ว่าพี่อ้อยแนะนำให้ดูว่า ของพี่อ้อยทำมังสวิรัติพี่อ้อยทำเจพี่อ้อยจะใช้อะไรบ้างแค่นั้นนะคะแล้วเพื่อรสชาติหรืออย่างอื่นนะคะก็ไปจัดเองได้ตามชอบเลยนะคะชอบแบบไหนก็ทำตามแบบของเรานะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยเนาะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ